สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึง NBIS Group หรือ NIBIS นะครับ บริษัทโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่กำลังเรียกว่าร้อนแรงมาก ๆ ในตอนนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ NBIS นี่
บางท่านอาจจะเห็นข่าวแล้ว โอ้โห ตัวเลขการเติบโต 625%เมื่อเทียบปีก่อน หรือว่ามีดีลใหญ่กับ Microsoft เกือบๆ 20,000 ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ตัวเลขพวกนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทุกคนหันมามอง NBIS กันหมดเลย
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาสำรวจกันแบบเจาะลึกเลย ข้อมูลที่เรามีก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องคู่แข่ง กลยุทธ์ ผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไง การประเมินมูลค่า ไปจนถึงภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะพยายามทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งนะคะ ว่าจุดแข็งจริง ๆ ของ NBIS คืออะไร เขาอยู่ตรงไหนในตลาด แล้วสถานะการเงิน ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไง
แต่เราจะพยายามย่อยให้แบบว่าเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เหมือนเป็นทางลัดให้เห็นภาพรวมเร็ว
ค่ะ เน้นแก่นสำคัญสำคัญเลยว่าทำไม NBIS ถึงน่าสนใจ แล้วอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นในตลาด AI ที่กำลังบูมมาก ๆ ตอนนี้
มาเริ่มกันเลยนะครับ NBIS หรือ NBIS เนี่ย เขาเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่เน้น AI โดยเฉพาะเลย ล่าสุด Q2 ปี 2025 นี้ทำรายได้ไป 105.1 ล้านดอลลาร์
ค่ะ โตขึ้นตั้ง 625%เทียบกับปีก่อนหน้าเยอะมากจริง
เยอะมาก แล้วยังมีดีลกับ Microsoft อีก 19.4 พันล้านดอลลาร์
ๆ โอ้โห ตอนนี้มูลค่าตลาดเขาก็ประมาณ 27 พันล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว
ใช่ครับ คือสิ่งที่ทำให้ Nebius เขาไม่เหมือนใครนะครับ คือเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแค่ Cloud Provider ทั่วไป แต่เป็น AI Native Infrastructure Platform
AI Native
ค่ะ คือเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดมาเพื่อ AI โดยเฉพาะเลย เขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า AI Infra Hypergrowth Zone คือโซนที่โครงสร้างพื้นฐาน AI กำลังโตแบบก้าวกระโดดสุด
โห แล้วโซนนี้มันใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ๆ เขาคาดการณ์กันนะครับว่าตลาดตรงนี้จะโตจากประมาณ 33 พันล้านดอลลาร์ในปี 2023 ไปเป็นมากกว่า 260 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2030
โอ้โห ตัวเลขมหาศาลมาก
ค่ะ การเติบโตระดับนี้คือแบบว่า หาได้ยากมากๆครับ แล้วอะไรคือหมัดเด็ดของ Nebius ล่ะครับ ที่ทำให้เขาแตกต่างชัดเจนขนาดนั้น ดูเหมือนจะมีหลายเรื่องเลย อย่างแรกที่ได้ยินบ่อยๆ คือเรื่องต้นทุน
ใช่ค่ะ เรื่องต้นทุนนี่สำคัญมาก ว่ากันว่าเขาทำได้ต่ำกว่าพวก Hyperscalers หรือคลาวด์ยักษ์ใหญ่เจ้าตลาดประมาณ 20-25%เลยนะคะ
20-25%นี่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับองค์กรที่ต้องใช้พลังประมวลผล AI เยอะ
เยอะมากค่ะ เพราะการ train โมเดล AI ใหญ่ ๆ นี่มันใช้ทรัพยากรมหาศาล การประหยัดตรงนี้ได้คือจุดขายที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆ และเขาทำได้ยังไง ก็เพราะว่าเขาควบคุม supply chain บางส่วนได้
อ๋อ ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่า
ค่ะ และอีกอย่างคือเขาสนิทกับ NVIDIA มาก เป็นพันธมิตรใกล้ชิด ทำให้ได้สิทธิ์เข้าถึง GPU รุ่นใหม่ๆ ก่อนใคร อย่าง H100 หรือแม้แต่ B200 ที่กำลังจะมา
ในยุคที่ GPU ขาดตลาดการได้ใช้ก่อนนี่คือความได้เปรียบสุดๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ สำคัญมากๆ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เด่นมาก โดยเฉพาะในยุโรป
เรื่อง Data Sovereignty หรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เรื่อง Data Sovereignty หรืออธิปไตยทางข้อมูล คือการการันตีว่าข้อมูลลูกค้า โดยเฉพาะข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ย จะถูกเก็บถูกประมวลผลอยู่ในยุโรปเท่านั้น ไม่หลุดออกไปไหน
อ๋อ ซึ่งสำคัญมากกับกฎอย่าง GDPR หรือ EU AI Act ที่เข้มงวดขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ Nebius เขาชูขึ้นมาสู้กับพวกผู้เล่นจากอเมริกาโดยตรงเลย ตอบโจทย์บริษัทใน EU ที่กังวลเรื่องกฎหมายเรื่องความเป็นส่วนตัวมาก
โอเค พอเห็นภาพจุดแข็งเขานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการแข่งขันบ้าง ตลาดนี้เขาบอกว่าแรงแต่โหดจริง ๆ นะครับ คู่แข่งเยอะมาก
ๆ ค่ะ เยอะจริง ๆ ค่ะ พอจะแบ่งคร่าว ๆ ได้สัก 3 กลุ่มหลัก ๆ นะคะ
มีใครบ้างครับ
กลุ่มแรกก็คือยักษ์ใหญ่เจ้าเดิมพวก Hyperscaler ทั้งหลาย AWS Azure GCP หรือแม้แต่ Oracle Cloud
พวกนี้คือเจ้าตลาดคลาวด์เดิม
ใช่ค่ะ พวกนี้ทรัพยากรเยอะระบบนิเวศครบวงจร ถือเป็นคู่แข่งทางอ้อมที่น่ากลัวมาก แต่จุดที่ Nebius เข้ามาแทรกก็คือการเป็น AI native ตั้งแต่แรกเริ่ม
ทำให้โครงสร้างพื้นฐานอาจจะเหมาะกับงาน AI มากกว่า
ค่ะ แล้วก็เรื่องต้นทุนที่ต่ำกว่ากับเรื่อง Data Sovereignty ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ที่ Hyperscalers อาจจะยังตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไม่ดีเท่า Nebius ในบางตลาดโดยเฉพาะยุโรป
เหมือน Nebius หากลยุทธ์เจอช่องว่างคือลูกค้าที่ต้องการ AI ประสิทธิภาพสูง ต้นทุนต่ำ และต้องอยู่ภายใต้กฎยุโรป
ค่ะ เป็นการวางตำแหน่งที่ฉลาดมาก เจาะตลาดเฉพาะหรือ niche ที่มีความต้องการชัดเจน แล้วก็กำลังโตเร็วด้วย
ครับ น่าสนใจมาก ทีนี้กลุ่มที่ 2 คู่แข่งโดยตรงเลย พวก AI Infra Pure Plays เหมือนกัน
ค่ะ กลุ่มนี้ก็มีหลายชื่อนะคะที่ดังๆ ก็เช่น CoreWeave Lambda Labs Voltage Park
CoreWeave นี่ได้ยินบ่อยมาก ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลย
ใช่ค่ะ CoreWeave นี่ถือเป็นคู่แข่งเบอร์ต้น ๆ เลย โมเดลธุรกิจคล้ายกันมาก แต่ก็มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่า Nebius เนี่ยอาจจะมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งกว่า
หรอครับ ยังไงครับ
คือ CoreWeave เขามีการระดมทุนเยอะ แล้วก็มีการก่อหนี้เพื่อขยายธุรกิจค่อนข้างมาก ในขณะที่ Nebius ดูเหมือนจะมีงบดุลที่มั่นคงกว่า อาจจะมาจากโครงสร้างบริษัทผู้ถือหุ้นเดิมด้วยทำให้มีคนเปรียบเลยว่า Nebius คือ CoreWeave ของยุโรป แต่การเงินดีกว่า
โอ้ ความแข็งแกร่งทางการเงินนี่สำคัญมากนะครับ ในธุรกิจที่ต้องลงทุนเยอะๆ แบบนี้
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลกับการซื้อ GPU สร้าง Data Center
แล้วกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ พวกผู้เล่นในยุโรปด้วยกันอย่าง Scaleway หรือ OVH Cloud
ค่ะ Scaleway กับ OVH Cloud ก็เป็นผู้ให้บริการคลาวด์สัญชาติยุโรปนะคะ เน้นเรื่อง sovereignty เหมือนกัน แต่ถ้ามองเฉพาะเจาะจงไปที่โครงสร้างพื้นฐาน GPU สำหรับ AI หรือ AI First GPU Infra จริง ๆ เนี่ย Nebius ถือว่ามีความพร้อมและโฟกัสมากกว่าชัดเจน
คือ Nebius เกิดมาเพื่อ AI มากกว่า
ประมาณนั้นค่ะ ถ้าดูข้อมูลเปรียบเทียบกัน Nebius จะเด่นเรื่องอัตราการเติบโตสูงสุด ต้นทุนได้เปรียบ เน้น sovereignty ใน EU ชัดเจน ขนาดกำลังโตแล้วก็ใกล้จะทำกำไรได้แล้วด้วย
ครับทำให้เห็นภาพตำแหน่งการแข่งขันก็ชัดขึ้นเยอะเลย ทีนี้ลองเจาะไปที่หัวใจของเขาหน่อยครับ ตัวผลิตภัณฑ์ ตัวเทคโนโลยี โครงสร้างหลักๆ เป็นยังไงครับ
ค่ะ หลักๆ เขามี 3 ชั้น layer นะคะ
ครับ
ชั้นล่างสุดคือ Compute Layer อันนี้คือบริการ GPU as a Service หรือ GAAS ให้เช่าพลังประมวลผล GPU แรงๆ ทั้ง H100 A100 แล้วก็เตรียมจะเอา B200 เข้ามาด้วย อันนี้คือรายได้หลักเลยค่ะ
เหมือนให้เช่าเครื่องยนต์แรงๆสำหรับ AI โดยเฉพาะ
ใช่เลยค่ะ ชั้นถัดมาคือ Platform Layer เป็น AI Cloud Platform ที่เขาปรับแต่งมาให้เหมาะกับการรันงาน AI โดยเฉพาะเลย รองรับพวกเฟรมเวิร์กดังๆ ที่นักพัฒนาใช้กันเยอะๆ อย่าง PyTorch TensorFlow
ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น
ค่ะง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย และชั้นบนสุดคือ Managed Services Layer
อันนี้สำหรับใครครับ
อันนี้จะเป็นโซลูชันครบวงจรเลยค่ะสำหรับลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ที่ต้องการให้ Nebius จัดการโครงสร้างพื้นฐาน AI ให้ทั้งหมด รวมถึงดูแลเรื่อง compliance การปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ที่มันซับซ้อน แต่ต้นแล้วก็มีกรอบเรื่อง data sovereignty เป็นพื้นฐานสำคัญ
แล้วในเชิงเทคโนโลยีเหรอครับ อะไรคือความลับที่ทำให้เขาทั้งแรงทั้งถูกกว่า
มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ อย่างแรกเลยคือ Integrated Hardware Pipeline ที่บอกว่าเขาควบคุม supply chain บางส่วนได้ แล้วก็สนิทกับ NVIDIA มาก ทำให้ได้ GPU มาก่อน หรืออาจจะราคาดีกว่า อันนี้ส่งผลต่อต้นทุนโดยตรง
การเข้าถึงฮาร์ดแวร์ก่อนนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ในตลาดแบบนี้
สำคัญมากค่ะ 2 คือ AI Optimized Architecture อย่างที่บอกคือมันออกแบบมาเพื่อ AI โดยเฉพาะ ไม่ใช่เอาของเดิมมาปรับ
ครับ
3 คือ Smart Scheduling Engine อันนี้น่าสนใจมาก เขาใช้ AI มาช่วยจัดตารางการใช้งาน GPU ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ใช้ AI จัดการการใช้ทรัพยากร AI อีกที
ใช่ค่ะ พยายามลดช่วงเวลาที่ GPU ไม่ได้ทำงานหรือ idle time ให้น้อยที่สุด ซึ่งก็ช่วยลดต้นทุนได้อีกทาง 4 ก็คือเรื่อง data sovereignty and compliance ที่ชัดเจน มีศูนย์ข้อมูลในยุโรปหลายที่ทั้งฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี ผ่านมาตรฐานสำคัญสำคัญหมด
มีเรื่องความยั่งยืนด้วยใช่ไหมครับ เห็นพูดถึงกันเยอะ
ใช่ค่ะ ข้อ 5 เลย sustainability infra เขาเน้นใช้พลังงานหมุนเวียน มีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว liquid cooling ที่ประสิทธิภาพสูง ช่วยลดคาร์บอน เขาเคลมว่าต่ำกว่าคู่แข่งถึง 30%
โอ้โหโห ลดได้เยอะเหมือนกัน ประเด็นนี้ยุโรปให้ความสำคัญมากด้วย
ค่ะใช่เลยค่ะ เป็นจุดขายอีกอย่างในตลาดยุโรปเลย
ครบเครื่องจริง ๆ ครับ แล้วโมเดลรายได้สัดส่วนมาจากไหนเยอะสุดครับตอนนี้
ตอนนี้ส่วนใหญ่สุดยังเป็น GAAS ค่ะ การให้เช่า GPU น่าจะประมาณ 65-70%ของรายได้ทั้งหมด
ครับ
รองลงมาก็เป็น Managed AI Infrastructure Solution สำหรับองค์กรประมาณ 20-25%แล้วที่เหลืออีกราวๆ 10%ก็มาจากพวก Partner Deals หรือ Co-location ซึ่งรวมดีลใหญ่กับ Microsoft ด้วย
ดีล Microsoft นี่น่าจะช่วยเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องรายได้ประจำแล้วก็เปิดทางไปหาลูกค้าใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นดีลที่แบบว่า win-win หลายฝ่ายเลย ได้ทั้งรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน recurring revenue ได้ความน่าเชื่อถือ แล้วก็การเป็นประตูสู่ลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ภาครัฐที่ปกติอาจจะเข้าถึงยาก ถือเป็นการลดความเสี่ยงทางธุรกิจไปในตัวด้วยค่ะ
ครับ มองไปข้างหน้าบ้างครับ Nebius เขาวางแผนจะไปทางไหนต่อ มี roadmap อะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
แผนใหญ่เลยคือการขยายตัวสู่ระดับโลกค่ะ ไม่ได้อยู่แค่ในยุโรปแล้ว
จะไปไหนบ้างครับ
ตั้งเป้าขยายศูนย์ข้อมูลไปอเมริกาค่ะ ที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ในเอเชียด้วยที่สิงคโปร์กับโตเกียว คาดว่าภายในปี 2025-2026 นี้น่าจะได้เห็น
โอ้โห ขยายเร็วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ วิสัยทัศน์เขาคืออยากเป็น global sovereign AI cloud คือเป็น cloud AI ระดับโลก แต่ยังคงจุดแข็งเรื่อง sovereignty ไว้อยู่
นอกจากขยายพื้นที่แล้วมีเน้นเทคโนโลยีด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ เขาจะมุ่งเน้นไปที่ตลาด inference มากขึ้น
Inference คืออะไรนะครับ
Inference คือขั้นตอนที่เราเอาโมเดล AI ที่ train เสร็จแล้ว ไปใช้งานจริงค่ะ อย่างเช่นเอาไปตอบคำถามลูกค้า เอาไปวิเคราะห์ภาพอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาคาดว่า workload ส่วน inference เนี่ย จะโตเร็วมาก จะครองสัดส่วนถึง 64%ของการใช้จ่ายด้าน AI server ทั้งหมด ภายในปี 2027 เลยนะคะ
อ๋อ คือตลาดของการเอา AI ไปใช้งานจริงกำลังจะใหญ่กว่าตลาดการสร้าง AI
ใช่ค่ะ แนวโน้มเป็นอย่างนั้น Nebius ก็เลยเตรียมพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับ Inference Scaling โดยเฉพาะเลย แล้วก็พัฒนา Enterprise AI Cloud Offering ให้รองรับ Private Cloud Hybrid Cloud มากขึ้นด้วย ตอบโจทย์องค์กรใหญ่ ๆ ที่ต้องการความยืดหยุ่นความปลอดภัยสูง
มี roadmap ที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่าปีไหนจะทำอะไร
ที่เปิดเผยออกมานะคะก็คือปี 2025 เนี่ย จะขยายคลัสเตอร์ H100 GPU เพิ่มอีก แล้วก็เริ่มขยายไปทั่วโลก
ครับ
ปี 2026 จะเริ่มให้บริการ B200 GPU รุ่นใหม่ของ NVIDIA แล้วก็พัฒนาเครือข่าย Next Gen ของเขาเอง ปี 2027 ก็จะเปิดตัวแพลตฟอร์มสำหรับ Inference Scaling ที่ว่านี้แหละค่ะ แล้วก็ปี 2028 มีแผนจะสร้าง Sovereign AI Marketplace
ว่าจะประมาณตลาดกลางเหรอครับ
น่าจะประมาณนั้นค่ะ อาจจะเป็นตลาดกลางสำหรับบริการหรือโซลูชัน AI ต่างๆ ที่เน้นเรื่อง sovereignty เป็นพิเศษ
ฟังดูทะเยอทะยานมากจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องการประเมินมูลค่าล่ะครับ เขามองกันยังไงบ้าง มูลค่าที่เหมาะสมควรเท่าไหร่
เรื่องนี้ก็มีหลายมุมมองนะคะ นักวิเคราะห์เขาก็ใช้วิธีประเมินต่างกันไป วิธีหนึ่งที่นิยมใช้กับบริษัทแบบนี้คือ Sum of the Parts หรือ SOT
SOT
ค่ะ คือแยกส่วนธุรกิจออกมาแล้วประเมินมูลค่าทีละส่วน ถ้าลองดูคร่าวๆนะคะ อิงจากมูลค่ากิจการ EV ที่ประมาณ 11.7 พันล้านดอลลาร์เนี่ย อาจจะแบ่งได้ว่าธุรกิจหลักคือ GPU Cloud หรือ GAAS เนี่ย น่าจะมีมูลค่าเยอะสุด ประมาณ 8.4 พันล้านหรือราวๆ 72%
ครับ แกนหลักเลย
ใช่ค่ะ ส่วน Managed AI Infra สำหรับองค์กรอาจจะอยู่ที่ 1.75 พันล้าน 15%ส่วนนี้ช่วยสร้างกระแสเงินสดให้มั่นคงขึ้น แล้วก็บริการ AI แพลตฟอร์มที่เน้น Inference ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคต อาจจะมูลค่าราวๆ 1.1 พันล้าน 10%
ครับ
สุดท้ายคือรายได้จาก partner อย่าง Microsoft ก็น่าจะประมาณ 400 ล้าน 3%ส่วนนี้ช่วยลดความเสี่ยงได้
อ๋อ พอแยกส่วนแบบนี้ก็เห็นภาพชัดดีครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
อีกวิธีที่เขาใช้กันก็คือดูตัวคูณ multiple ค่ะ อย่างเช่น EV ต่อรายได้ EV revenue แล้วก็เอาไปเทียบกับคู่แข่ง โดยเฉพาะ CoreWeave ที่โมเดลใกล้เคียงกัน
แล้วถ้าใช้วิธีนี้ผลออกมาเป็นยังไงครับ
ถ้าใช้วิธีเนี้ยช่วงราคาประเมินต่อหุ้นมันจะค่อนข้างกว้างค่ะ มีทั้งแบบระมัดระวัง conservative ก็อาจจะอยู่แถวๆ 19 ดอลลาร์ต่อหุ้น ไปจนถึงแบบมองบวกมากๆ bullish ก็อาจจะไปถึง 36 หรือแม้กระทั่ง 45 ดอลลาร์ต่อหุ้นเลย
โอ้โห กว้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะบริษัทที่โตเร็วมากๆ แล้วก็ยังลงทุนหนักแบบนี้ การประเมินมูลค่ามันจะขึ้นอยู่กับสมมุติฐานเยอะค่ะ แล้วข้อมูลการเงินรายละเอียดละเอียดก็อาจจะยังจำกัดอยู่ แต่ภาพรวมที่ Nebius เขาคาดการไว้นะคะ คือรายได้ต่อปีแบบประมาณการหรือ ARR สิ้นปี 2025 เนี่ย น่าจะอยู่ช่วง 900 ล้านถึง 1.1 พันล้านดอลลาร์
พันล้านดอลลาร์
ค่ะ แล้วธุรกิจหลักเขาก็มี adjusted EBITDA เป็นบวกแล้วด้วยนะคะ แต่ก็ยังต้องลงทุนหนักอยู่ปี 2025 นี่มีแผนลงทุนอีกตั้ง 2,000 ล้านดอลลาร์
สรุปคือโตเร็วมาก เงินทุนดูแข็งแกร่ง กำไรเริ่มมา แต่ก็ยังต้องทุ่มเงินลงทุนอีกเยอะ
ใช่ค่ะ ภาพรวมประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนความเสี่ยงก็มีนะคะ การที่ต้องพึ่ง NVIDIA มาก ๆ ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง การแข่งขันที่รุนแรงสุด ๆ แล้วก็การที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลเพื่อขยายตัวเนี่ยก็เป็นความท้าทายใหญ่
แต่ก็มีปัจจัยลดความเสี่ยงอยู่บ้าง
ค่ะ อย่างที่บอกคือสถานะทางการเงินเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็มีดีลใหญ่กับ Microsoft เป็นเหมือนกันชนให้
ครับ แล้วช่วงใกล้ ๆ นี้มีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับ Nebius ที่เราควรจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ ที่กำลังจะมาถึงเลยค่ะ 1 คือการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 น่าจะประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้วันที่ 29 นะคะ
ครับ ผลประกอบการ Q3
ค่ะ 2 คือการไปร่วมงานใหญ่ GITEX Global 2025 ที่ดูไบ ช่วงกลางเดือนตุลาคม วันที่ 13-17 ค่ะ
แล้ว 2 เหตุการณ์นี้มันสำคัญยังไงครับ ทำไมเราต้องจับตา
ผลประกอบการ Q3 นี่สำคัญมากค่ะ จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าการเติบโตยังแรงต่อเนื่องไหม รายได้เป็นไปตามคาดหรือเปล่า แนวโน้มหรือ guidance สำหรับอนาคตเป็นยังไง Margin ดีขึ้นไหม อาจจะมีข่าวสัญญาใหม่ ๆ ด้วย
เป็นจุดเช็คสุขภาพสำคัญ
ใช่ค่ะ ส่วนงาน GITEX เนี่ยเป็นเวทีใหญ่ที่ Nebius อาจจะใช้ประกาศความร่วมมือครั้งใหม่ หรือเปิดเผยรายละเอียดแผนขยายศูนย์ข้อมูลในอเมริกาหรือเอเชียมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่นักลงทุนตลาดให้ความสนใจมากๆว่า เขาจะทำตามแผนได้จริงแค่ไหน
เข้าใจแล้วครับ เป็นเหมือนจุด checkpoint สำคัญสำคัญที่จะบอกทิศทางต่อไปได้ชัดขึ้น
ค่ะ ว่ายังเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ได้ดีอยู่หรือเปล่า
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมของ Nebius
อืม
ก็คือเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองมาก ๆ ในตลาดโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่กำลังโตระเบิดเลย มีจุดแข็งชัด ๆ เรื่องต้นทุน เรื่องการตอบโจทย์กฎระเบียบยุโรป แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับ NVIDIA
ค่ะ แต่ก็ต้องเจอการแข่งขันที่หนักหน่วง แล้วก็ความท้าทายในการขยายตัวไปทั่วโลกด้วย
ครับ มองในภาพใหญ่ขึ้น เหมือน Nebius กำลังพยายามสร้างทางเลือกใหม่ขึ้นมานอกเหนือจากคลาวด์ยักษ์ใหญ่จากอเมริกา
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในยุโรปหรือตลาดที่ให้ความสำคัญกับ Data Sovereignty มาก ๆ ความสำเร็จของ Nebius เนี่ยอาจจะส่งผลต่อภาพรวมการแข่งขันของตลาด AI Infrastructure ทั้งโลกได้เลยนะคะ
น่าคิดตามมากครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหน่อยนะครับ เป็นคำถามที่ต่อยอดจากที่เราคุยกัน แต่ในข้อมูลที่เรามีอาจจะยังไม่มีคำตอบชัดเจน
ได้เลยค่ะ
คำถามก็คือว่า ในขณะที่ Nebius พยายามจะหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องต้นทุน การเป็น Sovereign Cloud ที่เข้มงวดเรื่องกฎในยุโรปมาก ๆ กับความมุ่งมั่นที่ต้องขยายตัวไปสู้ในตลาดโลก ทั้งอเมริกาทั้งเอเชียเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ในการที่จะรักษาความเป็นตัวตน หรือเอกลักษณ์เรื่อง sovereignty นี้ไว้ได้ ในขณะที่ต้องลงไปในสนามแข่งเดียวกับพวก hyperscalers เจ้าถิ่นที่เขาแข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว
โอ้โห เป็นคำถามที่ท้าทายมากค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นความซับซ้อนเชิงกลยุทธ์ที่ Nebius ต้องเจอ ในระยะยาวเลยการหาจุดสมดุลระหว่างการเติบโต การแข่งขัน แล้วก็การรักษาจุดยืนเฉพาะตัวให้ได้เนี่ยเป็นโจทย์ที่แบบว่ายากมากๆจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของ Nebius Group กันไปอย่างเข้มข้นพอสมควร หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และก็จุดประกายความคิดต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ